ข้อยมาเลิฟให้เจ้า ครับขอบคุณครับ ไปนอนก่อน นอนพักผ่อนซะ ขอบคุณหลายๆ นอนพักผ่อนเอาแรงไว้เฮ็ดงานโลด ข้อยก็ทันได้ไปนอนอยู่ ว่าไลฟ์อีกจักไลฟ์ข้อยจั่งสิไปนอน เน็ตข้อยเบิดข้อยเราก็เติมเงินเราก็ได้ไลฟ์ เราก็ได้ไลฟ์สองเที่ยมื้อนี้ มื้อเช้าตอนเฮ็ดกับข้าวไลฟ์สองเที่ย เที่ยที่สองบ่ได้พอฮอดห้านาทีเน็ตเบิด หันติ้วๆเลย มื้อวานข้อยกินข้าวให้คนเบิ่ง คนมาเบิ่งพันเจ็ดร้อยกว่า มื้อเช้าเน็ตเบิด เลยกินข้าวในดอกบ่ได้ไลฟ์สดเลย กินข้าวบ่แซ่บเลยมื้อเช้า บ่ได้ไลฟ์สด ซุมื้อไลฟ์สดไปนำกินข้าวไปนำ เน็ตก็เบิด เงินในโทรศัพท์ก็เบิด ไปซื้อของเงินสดบ่พอสแกนจ่ายเงินในบัญชีเบิดแอดแสด กลับมาเน็ตเบิดบ่มีฮอดเงินสิเติมโทรศัพท์ อ้ายศักดิ์ สวัสดีครับท่านเศรษฐี เจ้าจบไลฟ์เจ้าแล้วติเจ้าคือลักหนีป๋ามา เศรษฐี คือจั่งมันเห็นดีด ข้อยคือจั่งเห็นดีดด่องขึ้นอยู่ คุยกันโลดเด้อหมู่เจ้าสามคน เบิ่งอยู่สามคนอยู่ อย่าให้ข้อยคุยนำเถาะ ถามสารทุกข์สุกดิบกันเอาโลดหมู่เจ้า